เออ เงินทองหายาก ต้องทำมาหากินหน่อย
เอาพี่ครับ
อ้าว
ตัดผมนะครับพี่
มาทำอะไรครับ
สวัสดีครับพี่มันจะตัดผมครับพี่
สวัสดีครับ ตัดผม
ครับ
อ่ะมา
ตัดผมครับ
ตัดตัดผมตัดตัดทรงอะไรอ่ะ
ครับพี่ พี่อยากได้ทรงโดมอ่ะวันนี้ตอนเย็นนัดสาวไว้พาสาวไป แว้นพี่พากิเที่ยว
โอ้ โดมปกรณ์ลำ
ครับพี่
แม
เอาโดมมาพี่
่ ไม่ดูรูปร่างเลยเนาะเอาเอาเอาเดี๋ยวตัดให้โดมโดมโดมปกรณ์ลำ
ครับพี่
อ้าวเดี๋ยวจัดให้เลย อ่ะเดี๋ยวอ่านหนังสือไว้ก่อนนะ
ครับพี่
หนังหนังหนังหัดอ่านมั่งหนังสือพระหนังสืออะไรเนี่ยหัดหัดอ่านมั่ง
โอ้โหวัยรุ่นเราไม่ค่อยชอบแบบเนี้ยพี่
โอ้ย
เออ
ต้องอ่านต้องศึกษาไว้รู้เปล่าเราชาวพุทธเนี่ย นี่ดูท่าทางนี่เราไม่มีบ้านอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เอาพี่รู้ได้ไงอะผมอยู่วัดเนี่ยพี่รู้ได้ไง
อ่ะก็นี่ไงจรจัดนี่ไง
โอ้โหพี่อย่างนี้ตายไหมโอ้โห
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกันให้ไหมกันจรให้ไหม
ผมพวกนี้ตาย โอ้โหพี่ใช้รายการเอาโอ้โหไม่เอาพี่น่ากลัว ตัดผมก่อนดีกว่าพี่ไม่เอาอะตัดผมดีกว่ารุ่นเดียว
เอาไม่เอาได้ได้ ได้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 เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บแป๊บนึงนะมันไม่ได้เดี๋ยวถ้ามือแม่ถ้าเกิดแม่นี่มันมือสั่น มือสั่น
ช่าง พี่ตีจะดองไงเนี่ย
เออเขาเรียกเอยาสมุนไพรสมุนไพร อ่าต้มชงโดมปกรณ์ลำ แม่มาอ้าวมา
โอ้โหพี่ผ้าคลุมอะไรอะพี่
ผ้าคลุมอะไรก็เนี่ยผ้าปูที่นอน
เอาเอาผ้ามันไม่ใช่ผ้าคลุมตัดผมไม่หรอพี่
เอาหน้าเหมือนกันแหละประหยัดช่วงนี้ประหยัด ต้องเอาผ้าปูที่นอนมาทำ นะไม่ต้องห่วงผมเป็นมืออาชีพ ผมชนะเอ่อประกวดเอ่อ ตัดตัดขนหมามาปีสองพันสิบ
อ่ะ พี่แล้วพี่มาตัดผมคนได้ไงอะ
เหมือนกันเหมือนกันตัดได้เหมือนกันรอแป๊บนึง
อ๋อ โอเคอ่ะเอาเอาพี่อ่ะล็อกมา
อ่า ตรงโดมปกรณ์ลำ ตัดให้เลยนะหล่อๆเลยนะโดมปกรณ์ลำโดมอยู่เฉยๆดิอยู่เฉยๆดิอยู่เฉยๆดิเออจะเอาไหมโดมปกรณ์ลำอ่ะ
เอาพี่เอาเอาพี่
เออ อืม เออ เอออยู่เฉยๆดิอยู่เฉยๆเออ โอ้โอ้
อืมเอาพี่ไม่เป็นไรอะพี่เป็นไรครับพี่
โอ้ โอ้ถือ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 
เอาพี่เป็นไรอะเป็นอะไรนะพี่
โทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้า
เอาโทรศัพท์รุ่นนี้
อืมเปิดระบบสั่นไว้อ่าเปิดระบบสั่นไว้
โอ้เอาครับพี่
ฮัลโหล อะไรนะ หมื่นนึง โอ้โห เอาไปจ่ายค่าแชร์ ไอ้งวดที่แล้วโดนหวยกินไปสองหมื่นนี่ยังไม่พออีกใช่ไหม จ่ายค่าแชร์ใช่ไหม ไม่มีทำงานอยู่ เออแค่นี้แหละแม่ง เมียนี่
อืมครับพี่ครับ
เฮ้ย อย่าหลับสิอย่าหลับสิเราต้องมีสมาธิสิ
ครับครับพี่ครับ
เอ้ยยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่เนี่ยยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่เนี่ย เอ๊ะเมียสมัยนี้ใช้เงินเนี่ย เอ๊ะ เบื่อเว้ยหาเงินไม่ทันเลยวันวันเออ โอ้ อุ้ย
อ๋อ
อุ้ยอุ้ย
โอ้โทรศัพท์มาอีกแล้วพี่
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ฮัลโหล อะไรนะ
ครับพี่
ไม่ไม่ให้ไม่ให้จะเลิก ไม่ให้จะเลิกทำไมอ่ะทำไมอ่ะไม่มีเงินไม่มีเงิน ไปแทงหวยไม่มีเงินไปจ่ายค่าแชร์จะเลิก
พี่พี่แบตเตอรี่พี่
เดี๋ยวที่คุยโทรศัพท์อยู่เนี่ย
ครับพี่ครับครับพี่
เออนี่ตัดผมอยู่เนี่ย อะไรนะ ไม่ให้จะเลิกใช่ไหมไม่ให้จะเลิกใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะฮะ
อืม อืมอืม
ฮะ นะฮะไม่ให้จะเลิกเหรอได้ได้ได้เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปเจอกันที่บ้าน
อืม
โอเค ไอ้น้อง
ครับพี่ ไอ้พี่ตัด
เดี๋ยวพี่ไปเคลียร์ปัญหาก่อน นะ แต่ตัดเองไปก่อนนะ ตัดเองไปก่อน
อ้าวแล้วหัวผมวะพี่
เนี่ย มีพี่พี่มีธุระเดี๋ยวก็เสร็จแล้วก็เก็บเก็บร้านให้เลยนะเดี๋ยวพี่ไปก่อน
อ้าว
นะ
อ้าวแหว่งเงี้ยพี่ อ้าว อ้าว อ้าว